Hello สวัสดีครับ กับรายการ FEAT GAMER Channel กันอีกแล้วแตกได้ครับ ภาคนี้นะครับผมจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ป๊อกเด้ง พี อี กันนะครับ แล้ว ไอ พี ก็จะอยู่ด้านล่าง description นี้นะครับ อ่า ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ เจอผมก็ทักทายกันได้นะครับ อ่า ผมจะชื่อคำว่า FEAT นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพิมพ์จุดให้ดูนะ นะครับ อ้าว ไม่ได้ฮะ เห็นนะครับ มันนี่เขียนริว พี วี พี แล้วก็ FEAT นะครับ ว้าว อืม นะ แล้วใครรับ ที พี ใครรับ ที พี ไม่เป็นนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ วิธีการ รับ ที พี ครับ ด้านล่าง description นี้ นะ อ่า กบร้องนะ กบร้อง อืม เดี๋ยววันนี้ตกแต่งร้านกันนะครับ เฮ้ยแหลกเฮ้ย วันนี้ก็จะมาตกแต่ง ตกแต่งร้านกันนะ ก็พูดไม่ค่อยชัดนะครับ พูดไม่ค่อยชัดเลยนะครับ แหลก แหลกมวกเลยแหลกมวกมาก โอ้โอ้ตกหลุม ถามว่าไม่ใช้ดาบเหรอครับ ใช่ครับ ไม่ใช้ดาบครับ ผมชอบขวานมากกว่า ขวานมันจะตีแรงกว่านะครับ อ่า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แบบว่า damage เยอะกว่านะครับ ขวานมันจะตีไกลกว่านะครับ อ่า แต่ขวานก็ damage น้อยกว่าดาบหนึ่ง damage นะครับ หนึ่ง damage ก็คือ สมมุติว่าดาบ ดาบเพชรเนี่ย ตีชุดเกราะเพชร เต็มตัวนะครับ ได้หนึ่ง ได้ อ่า ได้สองหัวใจนะครับ แล้วถ้าผมใช้ขวานตี damage มันจะได้หนึ่งครึ่งนะครับ ก็คือหลอดหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การใช้ขวานเราก็จะตีไกลกว่านะครับ อ่า นี่ก็เป็นพื้นพื้นร้านค้านะครับ ซึ่งกำลังจะเสร็จนะครับ ก็เสร็จแล้วแหละ นี่ ผมลงมอดภาษาไทยไว้นะครับ เพื่อ จะให้อ่านได้ง่ายนะครับอ่าแล้ววิธีการเช็คเช็คนะครับยังไงรู้ป่ะครับ อ่าคุณไม่ต้องพิมพ์ทับไมค์มานี่เลยนะครับ ให้นี่มันจะเขียน ไอ ดี Fiat นะครับ ไอ ดี ชื่อคุณอะชื่อคุณชื่ออะไรก็มันจะเขียนข้างล่างนะครับแล้วมันจะเขียน C O I N S เนี่ยครับผมมีเงิน ห้าพันหกร้อยสิบ บาทนะครับ อ่า นะครับก็ดูตรงนี้เป็นต้นนะครับอ่าวันนี้จะมา อืมหาตังค์กันนะครับ มาขุดเหมืองเล่นกันนะครับ อืม ผมขอไป ไปตรงที่คุณเหมืองแล้วกันนะเดี๋ยวไปเจอกันครับ เอาละเอาละครับก็มากันที่ ขุดเหมืองแล้วนะครับ อืม เพื่อนผมมันเอาไปยังวะ ย่าขโมยเหล็กเลย <laughs> อินดี้มันละ ว้าโคตรอินดี้นะ โคตรอินดี้เลยนะครับอินดี้มากแบบอินดี้สุดๆนะครับ ทำที่ขุดแบบได้ไหม ที่ขุดจ้า แปะ <laughs> ขโมยเหล็กมาเลย เออใช่เดี๋ยวไปดูในกล่องก่อนว่ามันมีอะไร ถามว่าทำไมนี้ไม่ไม่ไม่ทุบออกเป็นจุดเกิดนะครับถ้าผมทุบออกผมเวลาผมเซตโฮไว้ตรงนี้นะครับเวลาผมมาที่นี่ผมก็จะตกโลกตายนะครับ ในกล่องมีไม้ด้วยนะครับ ไม่ไม่มีนะ ไอ้อะ เห็นไหมครับอ่ะถ้าใช้ขวานตีมันจะเป็นแบบอย่างนี้นะครับหัวใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า คลิปเสร็จสมบูรณ์หรอวะ ตอนนี้คลิปกำลังลงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่นะครับในไมค์ไลฟ์นะครับ เยี่ย เจอมือ เคยมารวดยังวะ น่าจะยังนะ เยี่ย ผมเจอ redstone แล้วนะครับ ถามว่าทำไมต้องดีใจกับ redstone มากนะครับ เพราะตอนนี้ผมมีหกสิบอันแล้วนะครับ เพื่อจะได้เอาไปขายนะครับ เฮ้ยอย่าฝัดสิอย่าฝัดอย่าฝัดนะ ใครอะผมกาก ได้ยังวะ เย้ ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย <laughs> ถามว่าทำไมไม่พูดอะไรเลยเหรอ กำลังตั้งใจกับการขุดเหล็กอยู่ครับ ใช่ ลืมขุดถ่าน นั่นไงตกว่าแล้ว อืม นะครับ เดี๋ยวไปกันครับ part สองครับ ครับ เอ้ยเอ้ยคาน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  ห้าสิบ subscribe เสร็จแล้วนะผมจะเต้นเพลงสายย่อนะครับ อ่า ไม่ใช่ในชีวิตจริงนะ อ่า ในเกมนะครับ อ่า เดี๋ยวไปเจอกันครับ นะครับ ตอนนี้ได้ตังค์มา เก้าพันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ โทรศัพท์มานะครับ เอาละครับ กลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม ขอเหล็กแป๊บ นะครับ ทำบล็อกเหล็กก่อน เฮ้ย อะไรกัดวะ บวมตุยเลย ทำบล็อกเหล็กแป๊บงอ พรุ่งนี้เน็ตก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะ แหลกมากนะครับ อืม นี่เห็นไหมครับ ถ้าขุดแบบตรงๆไปนะครับ มันก็จะเป็น แบบดีๆหน่อยนะครับ แป๊บนึงนะครับ คันนะครับ อันนี้ part สองหรือว่าอะไรวะ หรือว่า part แรกวะ นะครับ อ่าก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อ่า ถ้าใครอยาก อยากได้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็ไปดูในคลิปนั่งตากลมกันนะครับ ในคลิปมานั่งตากลมกันนะครับ ไอตรง description นะครับ อ่า ครับสำสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย